สวัสดีค่ะ วันนี้แมงมาแบ่งปันวิธีการนำเว็บไซต์ของบริษัทอินดีมออกมาไว้หน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ เป็นรุ่น iOS นะคะ iPhone เนาะ ก็เราเข้าไปที่ Safari เลยค่ะ ด้านล่างนะคะ เข้าไปแล้วก็กด แล้วพิมพ์คำค้นหานะคะ InDream นะคะ indeem.net นะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ บริษัท InDream Group นะ ขึ้นมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็มองที่ด้านล่างนะคะ มันจะมีลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยม แล้วก็มีลูกศรตรงกลางนะคะ กดจิ้มเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนขึ้นนะคะ เลื่อนขึ้น มันก็จะมีคัดลอกเพิ่มไปยังขั้นหน้า เพิ่มไปยังหน้าจอโฮมนะคะ กดบวกเลยนะคะ แล้วก็กดด้านบนคำว่าเพิ่มนะคะ เพิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหม มาแล้วนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเลยนะคะ ง่ายสะดวกและรวดเร็วนะคะ ติดตามคลิปของแมงใหม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย